สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายหมีอีกแล้วค่ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายหมีได้เป็นซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ นัวๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็ได้ใส้กรอกมาค่ะ มาค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ กล่องข้าวในตำนานค่ะพี่น้อง จะได้ซื้อใหม่แล้วค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ ตัวนี้เป็นไส้กรอกเนื้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นไส้กรอกหมูค่ะ มาทั้งเนื้อทั้งหมูค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี่ค่ะ ยายหมีเบิ่งคลิปสาวโอเพิ่นกินไหมค่ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ เห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ยายหมีละนึกอยากนำค่ะ มื้อนี้ยายหมีก็เลยย่างเข้าหลังบ้านไปเบิ่งกอหน่อไม้ค่ะพี่น้อง พอดีมีหน่อไม้ ยายหมีก็เลยสับมาหน่อหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เอามาซุปค่ะพี่น้อง เว้าถึงสาวโอเนาะค่ะ ยายหมีก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นแนะนำยายหมีค่ะ เวลาตัดต่อคลิปเนาะค่ะ ให้เพิ่มเสียงค่ะพี่น้อง เพราะว่าคลิปยายหมีอะเสียงเบาค่ะพี่น้องค่ะ ยายหมีก็บ่ฮู้วิธีเฮ็ดค่ะ พอดีเพิ่นแนะนำมา ยายหมีเฮ็ดเป็นแล้วค่ะพี่น้อง เสียงดังขึ้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ยายหมีก็ต้องขอขอบคุณเด้อค่ะ สาวโอ ที่แนะนำยายหมีเข้ามาค่ะ อากาศมื้อนี้ร้อนค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยายหมีถ่ายคลิปอยู่นี่ประมาณบ่ายโมงกว่าค่ะพี่น้องค่ะ บ้านยายหมีมื้อนี้มีแดดค่ะพี่น้อง อากาศก็อบอ้าวค่ะ หน่อไม้อ่อนๆ ค่ะพี่น้อง นัวน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้ยายหมีกินข้าวกับซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เผ็ดค่ะพี่น้อง ซุปมาก็เผ็ดอยู่แล้ว โดนลูกโดดไปอีกสองหน่วย เผ็ดค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ถ้ายายหมีกินบ่สุภาพ กินมูมมาม ยายหมีก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจากกันมื้อนี้ ยายหมีก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม เข้ามาให้กำลังใจยายหมี ยายหมีขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ